กูล่าไอสัตว์ ไม่ใช่ไม่ใช่
แองผิดอ่ะ
เดี๋ยวกูเปิดจุดให้ กู
ตอนนี้ไม่เลทได้เหรอ
นี่ได้ยินเสียงละได้ยินเสียงละ ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ ทางซ้ายมือกูที่กูมองอยู่เนี่ยที่กูมองอยู่เนี่ยเห็นป่ะที่กูมองอยู่
มันยังไม่ได้โหลดภาพเลยเนี่ยเฮียแม่งหนัก
ที่กูมองอยู่
ก็ความเกิดยัง
เจ็บ เจ็บ
โดนยิงเหรอ
เจ็บ เจ็บ มันเจ็บจัดจัดกูบอกเลย
ตามล่า
ตายไอ้สัตว์
เออ
ตายตามมาม ไอ้สัตว์ชุดเต็มเลยเฮีย
รูทเลยรูทเลย
เฮ้ยมันมาคนเดียวหรือไง
ไม่รู้
เช็คก่อนเช็คก่อน
ตายตรงไหนวะ
แถวนี้แถวนี้ นี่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 ศพมันอยู่นี่ คาเหรอไอสัตว์ขอเหอะไอเหี้ย โอ้โหของเต็มจัดจัด
ตอนกลางวัน
แสดงว่าไอ้นี่ไม่มีบ้านแน่เลยอ่ะมันเล่นแบบว่าเก็บของไว้กับตัว ของแน่นเลยใช่ไหม